สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน วันนี้วันอังคารที่ 28 กุมภาพันธ์ 2023 นะครับ กุมภาพันธ์หมดแล้วนั้นเพื่อนวันเวลาผ่านเร็วมากๆ Fear and Greed Index อยู่ที่ 53 จากเมื่อวานนี้ 50 ข่าวแรกมาพูดถึง Talk of the Town ในวันนี้นะครับ ข่าวเกี่ยวกับดราม่าของเหรียญ Stablecoin BUSD แล้วก็ Exchange Coinbase ในสหรัฐอเมริกา ล่าสุดนะครับมีข่าวว่า Exchange Coinbase ประกาศยุติการใช้เหรียญ Stablecoin BUSD ในการจับคู่เทรดบน Exchange ของ Coinbase เนื่องจากเหรียญ Stablecoin BUSD ไม่ผ่านเกณฑ์ความเสี่ยงของ Exchange เขาไม่ได้เขียนว่า BUSD ไม่ผ่านเกณฑ์ของ SEC แต่เขาเขียนว่าไม่ผ่านเกณฑ์ของ Exchange เขานะครับ ก็ ประกาศนี้มีผล 13 มีนาคมที่จะถึงนี้ หลังจากที่ เราทราบกันดีนะครับ ข่าวเกี่ยวกับหน่วยงานกำกับดูแล ของรัฐนิวยอร์กเนี่ย มีมติให้ Paxos Trust Company ยุติการมิ้นเหรียญ Stablecoin BUSD ล่าสุดทาง Coinbase เขาก็เลยอาจจะฉวยโอกาสนี้ในการที่ เลิกใช้ BUSD หรือเปล่า หลายสายข่าวมองว่าตรงนี้เป็นสงครามระหว่าง Exchange ซึ่งมันแน่นอนนะครับ Binance ไม่ต้องการ USDC Coinbase ก็ไม่ต้องการ BUSD แถม Coinbase จดทะเบียนในสหรัฐอเมริกา เพราะนั้นเขาต้องอยู่ภายใต้ อานัตของอาจารย์แกรี่ เกนสเลอร์ อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิสอนในเรื่องของบล็อกเชนเทคโนโลยีต่างๆนะครับ
Minutes, roughly minutes, then
ทั้ง Proof of Work Proof of Stake แกเลคเชอร์หมด
went down to 25, and now at 12.5 Bitcoin.
แต่ทุกวันนี้เอาเฉพาะ
And as
Bitcoin นอกนั้นแล้วแกไม่รักนะครับ
reported, I also
ก็เป็นอาจารย์ที่ลำเอียงใช้ได้นั้นเพื่อน แถมวันนี้นะครับมีข่าวเกี่ยวกับ Forbes Magazine เขียนข่าวโจมตีพี่ตี๋ CZ เขาเขียนว่า Binance นำทีมโดย CEO CZ เนี่ย โยกย้ายสินทรัพย์ของลูกค้าในลักษณะเดียวกันกับที่ FTX เคยทำ Binance โยกย้าย 1.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐที่สมควรเป็น collateral หรือสมควรเป็นเงินค้ำประกันของเหรียญ stablecoin แต่ดันเอาไปใส่ไว้ใน hedge fund เพื่อใช้ในการเทรด นะครับเขาบอกประมาณว่า Binance ไม่ต่างอะไรกับ FTX FTX เคยใช้เงินของลูกค้า มาเทรด against ลูกค้านะครับ ลูกค้า long เขา short ลูกค้า short เขา long ประมาณนี้ แล้วเขามองว่าพี่ตี๋ CZ เนี่ย ไม่ต่างอะไรนะ ใช้ Exchange Binance ในการ เอาเงินลูกค้ามาเทรดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อกล่าวหาของ Forbes Magazine ซึ่งแน่นอน พี่ตี๋ CZ ออกมาแก้ต่างนะครับ ตรงนี้ผมเล่าคร่าวๆนั้นเพื่อน พี่ตี๋แกออกมาประมาณนี้นะครับ แกบอกว่าผมเหนื่อยที่จะต้องมานั่งแก้ต่างกับ FUD เหล่านี้อยู่ตลอดเวลา คนเหล่านี้ไม่เข้าใจระบบของ Exchange ลูกค้าของ Binance จะถอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้ เงินมีพอให้ถอนตลอด และผมเบื่อที่เขามาสร้าง FUD ว่า Exchange ของผมเนี่ยมีเอี่ยวกับประเทศจีน เพราะความเป็นเชื้อสายจีนของผม ผมเบื่อนะครับพี่ตี๋บ่นประมาณนี้ แล้วก็มีข่าวลือว่า พี่ตี๋ CZ เนี่ยอยู่เบื้องหลังการล่มสลายของ Exchange FTX ซึ่งแน่นอนข่าวแบบนี้ เราคงไม่เห็นแซมแบงก์แมนฟรีออกมา โต้ตอบแทนว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมทำเองนะครับ คงไม่ใช่อย่างนั้น แซมแบงก์แมนฟรีก็เงียบกริบนั้นเพื่อน FUD แบบนี้เนี่ย พูดตรงๆว่าชาวบ้านตาดำๆอย่างผมไม่มีทางเช็คได้ว่าพี่ตี๋ทำจริงหรือเปล่านะครับมันข้อมูลมันสลับซับซ้อนเหลือเกิน นโยบายเดียวที่เราทำได้ก็คือ not your key not your coin นะครับ FUD ของ Exchange ไม่มีวันหมด Exchange Binance เนี่ยตั้งแต่ ตอนที่มีข่าวว่ายุติการใช้ binance.com ในสหรัฐอเมริกา ก็มี FUD มาโดยตลอดนะครับ เพราะนั้น ถ้ามี wallet ได้มี wallet นะครับ Exchange ทุกวันนี้เนี่ย ผมพูดได้เลยว่าในปี 2023 ไม่มี Exchange ไหนปลอดภัยนะครับ แล้ววันนี้ก็มีข่าวนะครับบอกว่า เพียงสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวเนี่ย Binance มิ้นเหรียญ stablecoin TUSD เพิ่มขึ้นกว่า 130 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อมาอำนวยความสะดวกในการเทรด จนตอนนี้ล่าสุดนะครับ เขาบอกว่า Market Cap ของ stablecoin TUSD ไต่มาเป็นอันดับ 5 ของ stablecoin ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดี TUSD หรือ True USD เนี่ย เป็น stablecoin ที่ณวันนี้ผมว่ามีความโปร่งใส จะว่าที่สุดก็ได้นะครับ เขาใช้ Chainlink Proof of Reserve System นะครับจะต้องมีเงินในบัญชีธนาคารจริงๆ จะต้องมี ธนาคารและบัญชีธนาคารมันหนุนจริงๆนะครับ มีเงินอยู่ในนั้นก่อนที่เขาจะมิ้นได้ และ Chainlink ก็เชื่อมต่อข้อมูลเหล่านั้นไปบน Smart Contract แต่แน่นอน TUSD เราทราบกันดีนะครับ มันไม่ใช่เหรียญที่มีความนิยม Market Cap ก็น้อย คู่เทรดก็น้อยนะครับ Lending ทำปล่อยกู้กินดอกนี่แทบจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่เอาละทั้งหมดทั้งมวลวันนี้เห็นได้ชัดนะครับ ทั้ง Binance พี่ตี๋ CZ ทัวร์ลง เพื่อนๆที่ตามข่าวนี้คิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เข้าใจว่าเป็นข่าวที่มันเป็น FUD Binance ที่น่าเบื่อ แต่มันไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ ทุกสื่อข่าว เอาข่าวนี้มาเล่านะครับ แน่นอน เราไม่รู้สึกอะไร แต่อาจจะมีคนที่ ตกใจแล้วเทขายทั้ง BNB และ BUSD ก็ได้นะครับ มันอาจจะส่งผลกระทบให้ขนาดตอนที่ข่าวเกี่ยวกับ Coinbase เลิกใช้ BUSD เนี่ย BUSD ก็หลุด peg อีกแล้วนะครับ หลุดไม่มากแต่ก็หลุดอีกแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ นักลงทุนไม่อยากเห็นนะครับ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม